ถ้าเราสังเกตกันดีๆ3เกมที่ผ่านมาของทีมจำสูตร แต่ละเกมแทบจะเป็นเกมที่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเองทั้งนั้น ด้วยอาศัยความสามารถของแต่ละคนเอง แต่ถ้าหากว่าเกมต่อไปเนี่ยถ้าเราอยากชนะ มันจะต้องเดิมพันด้วยคนที่เรารู้จักล่ะ เพื่อนที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอด 3 เกมที่ผ่านมา คุณจะยอมเสียสละ หรือเอาชัยชนะมาเป็นของตัวเอง สวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์ที่กำลังโด่งดังที่สุดในตอนนี้ อย่างเรื่อง Squid Game เล่นลุ้นตายใน EP ที่ 6 กันแล้ว ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้าให้กดกลับไปดูก่อนนะครับ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยท่านเพื่อนคนไหนที่ชอบหรือถูกใจ กดไลค์ผมคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนนั้นพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ ขอขอบคุณ @ufa87v1 หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่เช้าวันต่อมา หลังจากเสียงวอเตือนได้ดังขึ้น ทีมแชมป์สูตรได้สั่งให้ผู้เล่นทุกคนตั้งแถว เตรียมตัวที่จะไปเล่นเกมต่อไป ซึ่งก็คือเกมที่ 4 ในตอนนั้นกีฮุนสังเกตเห็นว่าคุณตาที่มีฉี่เลอะกางเกงอยู่ และมันดูไม่ดี เขาจึงถอดเสื้อคลุมของตัวเองมาบังไว้ให้อย่างมีน้ำใจ โดยระหว่างที่ผู้เล่นแต่ละคนกำลังเดินขึ้นไปที่เกมฮอลพวกเขาก็ได้พบศพของพวกที่แหกกฎอย่างทีมจัมสูตรแก๊งซอมบี้กับคุณหมอหมายเลข 111 ที่ถูกเอามาแขวนประจานไว้เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู เพราะการในเล่นเกมครั้งต่อไปจากนี้ ทุกคนจะต้องเล่นเกมด้วยความเท่าเทียม ไม่มีใครที่มีอภิสิทธิ์เหนือใครโดยเด็ดขาด ด็อกซูที่เห็นแบบนั้นเขาก็อ่อนในทันที ว่าหมอที่พวกเขาสงสัยว่าหายไปไหน ที่แท้ก็ถูกฆ่าตายแล้วนี่เอง และภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่นักสืบฮวังกันต่อครับ ที่ในตอนนี้เขาได้ถ่ายรูปหลักฐานต่างๆ รวมไปถึงข้อมูลการมีอยู่ของฮวังอินโฮ พี่ชายแท้ๆของตน ในตอนนั้นเองครับที่เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ของในห้องที่ดังขึ้น ซึ่งฮวังก็แอบฟังหน้ากากดำพูดสายกับหัวหน้า ที่เขาได้รายงานเกี่ยวกับความไม่สงบที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ และก็บอกว่าจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว ก่อนที่แขก VIP นั้นจะมาถึง และหลังจากที่หน้ากากดำจากไปฮวังก็ได้แอบใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นในการโทรหาตำรวจ ปรากฏว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติดสักที ในขณะที่ฝั่งของทางผู้เล่นในตอนนี้ ก็ได้เดินมาถึงที่ห้องโถงสีขาวเป็นที่เรียบร้อย ได้มีประกาศจากทีมจำสูตรครับว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมที่ต้องจับคู่กันเล่น โดยจะเล่นกันเป็นทีมทีมละ2คน ซึ่งมีเวลาในการเลือกจับคู่เพียงแค่10 นาทีเท่านั้น บอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ว่ามันจะเป็นเกมอะไรก็ตาม ตอนนี้ไม่มีใครอยากจะคู่กับผู้หญิง และก็คนแก่อีกต่อไปแล้วครับ เพราะผู้เล่นหลายคนมีความเชื่อว่าผู้ชายนั้นมีไหวพริบที่ดีกว่าผู้หญิง มันจึงสร้างความลำบากใจให้กับกีฮุนเป็นอย่างมากครับ ที่เขานั้นจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกตาลุงที่เขาสนิทที่สุดเป็นคู่ หรือว่าจะเป็นซังอู ที่เป็นเหมือนน้องชายแท้ๆของตน ที่ทั้งฉลาดและก็แข็งแรงกว่า แต่เป้าหมายของกีฮุนที่มาที่นี่ก็เพื่อชนะเกมครับ เขาจึงอยากคู่กับซังอูมากกว่า แต่ในตอนนั้นเองครับที่ซังอูได้ไปขอคู่กับอาลีเสียก่อน ต่อหน้าต่อตากีฮุนของเรากันเลยทีเดียว เพราะว่าซังอูคิดว่าอาลีนั้นมีพละกำลังและไหวพริบดีกว่าพระเอกครับ แต่ในตอนนั้นเองที่มีผู้เล่นอีกคนเนี่ยมาขอคู่กับกีฮุนเช่นกัน ซึ่งเขาคนนี้ก็บอกถึงสรรพคุณของตัวเองครับว่าเป็นครูคณิตศาสตร์ มีไหวพริบที่ดีและก็แข็งแรงเป็นอย่างมาก มากเพียงพอจะทำให้ทีมของพวกเขาสามารถผ่านเกมนี้ไปได้อย่างแน่นอน ครูคณิตศาสตร์ได้บอกกับกีฮุนว่ารีบๆคู่กับฉันจะดีกว่า ก่อนที่นายนั้นจะกลายเป็นเศษเหลือ อย่าลืมนะเว้ยว่าเกมนี้มีคนทั้งหมด 39 คน ก็เพราะว่าไอ้หมอเนี่ยถูกแขวนประจานอยู่ไง จะต้องมีคนหนึ่งแน่ๆที่ไม่มีคู่ ซึ่งพี่แกก็บอกว่าตาลุงคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเศษเหลืออย่างแน่นอน เมื่อกีฮุนได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกเห็นใจคุณตาขึ้นมาในทันทีครับ และคิดว่าเขาเนี่ยไม่ควรปล่อยให้ตาลุงนั้นอยู่คนเดียว กีฮุนจึงได้ชวนคุณตามาเป็นคู่ด้วย ส่วนนางเอกก็ได้คู่กับเด็กสาว ผู้เล่นหมายเลข 240 ที่บอกได้เลยว่าในตอนนี้ด้วยว่าทุกคนนั้นจะมีคู่กันหมดแล้วครับ จึงทำให้มีเศษเหลืออยู่คนเดียวที่ไม่มีคู่ก็คือเจ๊หยองของเรานั่นเองครับ ที่เจ๊แกในปากมาก จนไม่มีใครอยากจะอยู่ทีมด้วยเลยครับเธอจึงถูกทีมจำสูตรนั้นคุมตัวไปไม่ทราบชะตากรรม ส่วนผู้เล่นทุกคนนั้นก็ได้เดินเข้าไปที่เกมหอบเป็นที่เรียบร้อย ที่ในเกมรอบนี้นั้น มีการออกแบบสนามแข่งขัน เป็นลักษณะของการจำลองหมู่บ้านเล็กๆเก่าๆที่มีตรอกซอกซอยต่างๆ ให้เหมือนกับหมู่บ้านในสมัยก่อนไม่มีผิด ที่ผู้เล่นแต่ละคู่นั้นจะต้องเดินตามเจ้าหน้าที่ประจำทีมของตัวเองไป ซึ่งซาอูก็ได้บอกกับอาลีนะครับว่าพวกเราสองคนเนี่ยจะต้องร่วมมือกัน พวกเราต้องชนะต้องเอาเงินออกไปจากที่นี่เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของพวกเราให้ได้ ในขณะที่ตาลุงก็รู้สึกตื่นเต้นกับเกมนี้เป็นอย่างมากครับ เพราะสถานที่การแข่งขันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบ้านของเขาในสมัยก่อนไม่มีผิด โดยกติกาในการแข่งขันเกมในรอบนี้ก็คือ ทีมชั้นสูตรจะแจกลูกแก้วให้แต่ละผู้เล่นคนละ10 ลูก ซึ่งทั้งกีฮุนกับตาลุงก็ดีใจและก็โล่งใจเป็นอย่างมากครับ เพราะพวกเขานึกว่าจะต้องเล่นเกมที่ต้องใช้กำลังแล้วซะอีก แถมพวกเขานั้นยังเล่นเกมลูกแก้วนี้เก่งกันทั้งคู่ ตาลุงก็เลยชวนกีฮุนครับทำพันธสัญญากันบู ซึ่งความหมายของกันบูนี้ก็คือกลุ่มเพื่อนคล้ายๆกับคู่หู ที่คอยเล่นคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ทั้งกีฮุนกับตาลุงก็เลยได้เกี่ยวก้อย เป็นกันบูของกันและกัน และตั้งใจว่าจะเล่นลูกแก้วนี้ให้ชนะทุกทีมที่ขวางหน้าเลย แต่เมื่อได้มีประกาศกติกาเพิ่มเติมของการแข่งขันในครั้งนี้ ก็ทำให้ทุกคู่นั้นรู้สึกไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวครับ เพราะกติกาก็คือแต่ละคู่จะต้องคิดเกมขึ้นมาเอง เพื่อจะเล่นแข่งกับคู่ของตัวเองภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้น ใครที่สามารถยึดลูกแก้วของอีกฝ่ายได้ครบทั้งหมด โดยปราศจากความรุนแรง คนคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนที่แพ้นั้นจะต้องถูกกำจัด พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ แต่ละคู่ในตอนนี้ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งที่ต้องตาย ไม่เพียงแค่คู่กีฮุนครับที่ช็อก คู่ของซังอูกับอาลีก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน บางคู่นั้นเป็นสามีภรรยากันซะด้วยซ้ำ และดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีเพียงคุณตาเท่านั้น ที่กำลังเพลิดเพลินกับการกำเล่นลูกแก้ว โดยไม่ได้สนใจฟังกฎกติกาเลยแต่อย่างใด แต่คุณตานั้นกำลังตกอยู่ในภวังค์ของตัวเอง ที่เขานั้นก็เดินไปทั่วสำรวจทุกซอกซอย คิดว่าที่แห่งนี้เนี่ยเป็นบ้านของตัวเองในสมัยก่อนครับ แถมมีอาการสมองเสื่อมชั่วขณะ ในขณะที่เวลาก็ผ่านไปเรื่อยแต่คู่ของพระเอกยังไม่ได้เริ่มเล่นเกมเลย แถมกีฮุนนั้นขอร้องคุณตาเท่าไหร่ คุณตาก็ไม่ยอมเล่น แถมแกก็เอาแต่บ่นครับว่าอยากกลับบ้านอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่คู่ของอาลีกับซังอู พวกเขาก็ตัดสินใจเล่นเกมง่ายๆกัน เพราะอาลีนั้นเป็นคนต่างชาติ ซึ่งซังอูก็เข้าใจ จะให้อาลีมาเล่นเกมพื้นบ้านเนี่ยเขาคงสู้ซังอูไม่ไหว ซังอูด้วยความเห็นใจจึงเสนอเกมทายลูกแก้วแทนที่เป็นเกมวัดดวง ว่าลูกแก้วของอีกฝ่ายที่อยู่ในมือเนี่ยเป็นคู่หรือคี่ โดยใช้จำนวนลูกแก้วของตัวเองกี่ลูกก็ได้ในการเดิมพันกับคำตอบ หากฝั่งตรงข้ามนั้นตอบถูก ก็จะต้องเสียลูกแก้วไปตามจำนวนที่เดิมพันกันเอาไว้ ในขณะที่คู่ของนางเอกกับสาวน้อย ผู้เล่นหมายเลข 140 ซึ่งเธอนั้นได้ชวนให้มายอกเนี่ยมานั่งคุยกันเฉยๆครับเล่าความเป็นมาของชีวิตตัวเองหน่อยละกัน เพราะว่าไหนๆก็ต้องมีคนหนึ่งที่ต้องตายอยู่แล้ว การที่เล่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังหรืออายอะไรกันแล้ว อีกอย่างมันจะทำให้พวกเราทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันและกันมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะเล่นเกมกันแค่ตาเดียว ตอนที่เวลานั้นใกล้จะหมด ระหว่างนี้มาทำความรู้จักกันเถอะ ตัดกลับมาที่คู่ของซังอูกับอาลีกันต่อครับ ที่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่ค่อยเข้าข้างซังอูสักเท่าไหร่ เพราะไม่ว่าเขาจะเดิมพันกี่ลูก อาลีก็ตอบถูกหมดทุกครั้ง จนในตอนนี้เขาก็เหลือลูกแก้วเพียงแค่5ลูกสุดท้ายเท่านั้น ส่วนอาลีก็รู้สึกผิดไม่อยากเล่นกับซังอูอีกต่อไปแล้วครับ ยิ่งอาลีชนะมากเท่าไหร่ เขายิ่งมีความรู้สึกผิดมากขึ้นไปเท่านั้น ซังอูนั้นดีกับอาลีมาโดยตลอด เขาจึงขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยในการเปลี่ยนผู้เล่นใหม่ได้ไหม แต่ว่ากฎต้องเป็นกฎครับ พวกเขาต้องเล่นกับซังอูจนกว่าจะมีคนหนึ่งที่แพ้ในที่สุด ในขณะที่ฝั่งของกีฮุนในตอนนี้ เขาก็เริ่มโมโหคุณตาแบบสุดๆ เพราะพวกเขาเนี่ยยังไม่เริ่มเล่นเกมอะไรเลยแม้แต่เกมเดียว กีฮุนก็เริ่มกระชากคุณตาว่าให้ตั้งสติสักทีเถอะ ไม่งั้นจะได้ตายกันทั้งคู่ กีฮุนยังบอกอีกครับว่าเขาบอกว่าคุณตาเนี่ยเป็นเนื้องอกในสมองอยู่แล้วนี่ ตายไปก็ไม่มีผลอะไร แต่ผมเนี่ยยังตายไม่ได้ ผมต้องออกไปจากที่นี่ คุณตาได้ยินแบบนั้น เขาก็ดึงสติกลับมาได้ครับ แล้วก็ยอมเล่นเกมในที่สุด ในขณะที่คู่ของด็อกซูที่เลือกจับคู่กับลูกน้องคนสนิทมาบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนเป็นลูกพี่กับลูกน้องจริง พวกเขาไม่เถียงครับ แต่อยู่ในเกมนี้ทั้งคู่ก็เปรียบเสมือนศัตรูซึ่งกันและกัน และก็เป็นอีกคู่ที่เล่นเกมทายลูกแก้วคู่คี่ด้วยการเดิมพัน ซึ่งทางฝั่งลูกน้องไม่ว่าเขาจะเดาสักกี่ครั้งก็เอาชนะด็อกซูมาได้ตลอดแถมยังพูดจาไม่เคารพด็อกซูอีกต่างหากครับ ด่าและยั่วโมโหด็อกซูแทบจะตลอดเวลา จนเขาเนี่ยอยากสวนหมัดใส่ แต่ด้วยกฎของเกมนี้ที่ยังไงก็ใช้ความรุนแรงในการแย่งลูกแก้วมาไม่ได้ ด็อกซูก็เลยทนไปก่อนครับ ที่เขาก็แพ้อย่างต่อเนื่องจนเริ่มจะทนไม่ไหว ด็อกซูจึงขอกับทีมจัมสูตรว่าใช้สิทธิ์ในการขอเปลี่ยนเกม ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยอมให้เปลี่ยนครับ เพราะว่าที่นี่นั้นเน้นความเท่าเทียมของผู้เล่นกันทุกคน พวกเขาจึงเปลี่ยนมาเล่นเกมโยนลูกแก้วลงหลุมครับ ที่จะผลัดกันโยนลูกแก้วกันตาละลูก ถ้าฝ่ายไหนสามารถโยนลูกแก้วลงหลุมได้ ก็จะได้ยึดครองลูกแก้วที่อยู่บนพื้นทั้งหมด ซึ่งทั้งคู่ก็ตัดสินใจดวลกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุดแล้วด็อกซูก็เหลือลูกแก้วเพียงแค่ลูกเดียว แล้วก็ปรากฏว่าลูกแก้วลูกนั้นบันดันหยุดก่อนถึงหลุมซะอย่างนั้นครับ เปิดโอกาสให้เจ้าลูกน้องที่เหลือลูกแก้วเพียงแค่หนึ่งลูกเช่นกัน จะปิดเกมนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็ปรากฏว่าลูกแก้วลูกนั้นได้กลิ้งตรงดิ่งไปทางหลุม แต่ถ้าว่ามันดันชนกับก้อนกรวดก้อนหนึ่งจนเปลี่ยนทิศทาง แล้วมาชนเข้ากับลูกแก้วของด็อกซูเข้าหลุมแทนซะอย่างนั้น ซึ่งก็หมายความว่าด็อกซูนั้นเป็นฝ่ายชนะครับ ส่วนลูกน้องนั้นก็ถูกฆ่าตายในที่สุด ตัดกลับมาที่คู่ของกีฮุนกันบ้างครับ ที่หลังจากตะลุงนั้นยอมเล่นเกมแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจจะเล่นเกมทายคู่คี่เหมือนกับคู่อื่น ซึ่งก็เป็นฝ่ายตะลุงครับที่ทายถูกมาโดยตลอด จนพระเอกนั้นเหลือลูกแก้วเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น แต่ด้วยความที่กีฮุนนั้นอยากเป็นผู้ชนะ เขาเลยตัดสินใจใช้ข้อได้เปรียบ ที่ตาลุงนั้นเป็นโรคสมองเสื่อม ที่บางครั้งนั้นตาลุงก็ลืมว่าตัวเองนั้นทายอะไรลงไป กีฮุนจึงใช้วิธีนี้ในการโกงคุณตา ถึงแม้ว่ากีฮุนจะทำไปด้วยความรู้สึกผิดก็ตาม แต่มันก็ไม่เท่ากับความรู้สึกที่ต้องรอดชีวิตไปจากเกมนี้ให้ได้อยู่ดี ซึ่งหลังจากนั้นครับไม่ว่าคุณตาจะทายถูกอีกสักกี่ครั้ง กีฮุนก็เปลี่ยนคำตอบจนตาลุงนั้นเข้าใจผิดไปเองว่าตัวเองนั้นตอบผิด แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าฝั่งคุณตาเองที่เป็นฝ่ายที่เหลือลูกแก้วเพียงลูกเดียวในมือแทนซะอย่างนั้นไป ตัดกลับมาที่ฝั่งของบยอกนางเอกของเรากันบ้างครับ ที่ในตอนนี้เธอก็ได้รู้แล้วว่าสาว 240 นั้นมีชื่อว่าจียอง และจียองก็ได้ถามกับนางเอกว่าถ้าเธอเป็นผู้ชนะจากเกมนี้ไป เธอจะเอาเงินทั้งหมดไปทำอะไร ได้วางแผนเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งบยอกก็ตอบว่าใช่ เธอบอกว่าจะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปสร้างบ้าน พาน้องชายที่อยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในตอนนี้มาอยู่ด้วย แล้วใช้เงินหาทางพาแม่ที่ติดอยู่เกาหลีเหนือ มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งที่เกาหลีใต้ ส่วนเรื่องราวในชีวิตของจียองนั้นไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยครับ เธอบอกว่าเธอเคยเห็นคนตายครั้งแรกในชีวิตก็ตอนที่บ้านของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งก็คือแม่ของเธอนั่นเอง และคนที่ยืนอยู่ข้างศพแม่ก็คือ คุณพ่อของเธอเอง ที่ในมือของเขากำมีดใบหนึ่งอยู่บยอก เธอรู้ไหมว่าศพต่อไปที่ฉันเห็นคือใคร คือพ่อของฉันเอง ที่คนที่ยืนอยู่ข้างศพของพ่อก็คือตัวฉันเอง บอกได้เลยว่าเรื่องราวของจียองนั้นเหมือนจะ dark แบบสุดๆ ในขณะที่คู่ของซังอูในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแพ้อาลีแบบยับๆจนตอนนี้ก็เหลือลูกแก้วเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น ซังอูก็เริ่มสติแตก ต่อว่าอาลีชุดใหญ่เลยครับ อาลี แกโกงฉันใช่ไหม เกมนี้เป็นเกมวัดดวงนะเว้ย โอกาสถูก 50-50 เลยนะ แต่แกทายถูกทุกรอบเลย มันเป็นไปได้ไง ซังอูจึงกระชากเสื้ออาลีออกมาด้วยความโมโห ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นครับ เขาก็รู้ตัวเองว่าทำเกินไป ซังอูจึงใช้ไม้อ่อนในการขอร้องให้อาลีเนี่ยยอมแพ้ให้เขาเถอะนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยซังอูบอกว่าเขาคอยช่วยเหลืออาลีมาอยู่เสมอ อาลี นายติดหนี้บุญคุณฉัน อีกอย่างฉันก็มีครอบครัวที่ต้องกลับไปหา ขอร้องละอาลี ยอมแพ้ฉันเถอะนะ แต่อาลีก็ไม่ยอมรับ เพราะเขาอยากเป็นผู้ชนะเหมือนกัน ถึงแม้ว่าอยากจะทดแทนบุญคุณ แต่ชัยชนะในครั้งนี้ มันก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ที่เขาต้องคิดถึงความต้องการของตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะอาลีก็มีทั้งเมีย มีทั้งลูกที่ต้องกลับไปหา แต่เมื่อซังอูได้สติกลับมาสักพัก เขาก็เริ่มสงบสติอารมณ์และพูดจาด้วยความใจเย็น เขาได้บอกกับอาลีว่าฉันคิดวิธีออกแล้ว วิธีที่จะทำให้เราทั้งสอง รอดออกไปจากที่นี่ด้วยกัน ซังอูได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่ทุกคู่นั้นจะเล่นเกมจนเหลือผู้ชนะเพียงแค่คนเดียว ภายใน 30 นาทีต้องมีหลายคู่แหละที่ยังเล่นเกมไม่จบ แต่เวลาดันหมดก่อน และพวกทำสูตรจะให้พวกเราที่เหลือมาแข่งกันเป็นทีม เพื่อหาผู้ชนะเว้ย แล้วเราจะชนะพวกนั้นไปด้วยกัน ซังอูจึงเสนอขึ้นมาว่าให้แยกกันเดินไปสำรวจว่าในตอนนี้เหลือทีมไหนบ้างที่ยังแข่งอยู่ มีวัยรุ่น มีคนแก่ทั้งหมดกี่คน หรือเป็นทีมที่ดูว่าจะตัดสินกันไม่ได้ แล้วให้กลับมาเจอกันที่นี่ที่เดิม เพื่อรายงานผลให้กับซังอูตอน 3 นาทีสุดท้ายของเกม เขาจะบอกสิ่งที่ต้องทำในตอนนั้น ถ้านายไม่เห็นด้วยกับแผนของฉัน ก็ไม่ต้องทำตามแผนที่บอกก็ได้ แล้วฉันนั้นจะยกลูกแก้วลูกสุดท้ายให้กับอาลีเอง เพื่อที่ว่าอาลีนั้นจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด ตอนที่เป็นสาเหตุให้กับซังอูต้องตาย ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะแยกออกไปสำรวจ ซังอูได้ฉีกเสื้อของเขาทำเป็นสายห้อยคล้องคอใส่ถุงลูกแก้วให้กับอาลีเป็นการขอโทษเขา และเพื่อป้องกันเวลาคนเห็นจะได้ไม่โดนแย่งลูกแก้วไป จนกระทั่งเวลาก็ได้ผ่านไปครับจนใกล้จะหมดแล้ว ถึงเวลาแล้วที่บยอกกับจียองจะต้องแข่งเกมกันแล้ว โดยกติกาของเกมของทั้งคู่ก็คือ ใครที่สามารถโยนลูกแก้วไปใกล้ชิดกับกำแพงได้มากที่สุด คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไป แข่งกันตาเดียว ใครที่ชนะก็เอาลูกแก้วของอีกคนไปได้ทั้งหมดเลย ซึ่งเกมนี้ก็เปิดด้วยการที่บยอกโยนเป็นคนแรกครับซึ่งเอาใกล้กับกำแพงอยู่พอสมควร แล้วก็มาถึงตาของจียองครับที่เธอนั้นตัดสินใจ ตั้งใจทำเหมือนว่าลูกแก้วนั้นหลุดมือครับ เลยทำให้บยอกนั้นชนะไปโดยปริยาย เธอบอกให้จียองนั้นโยนใหม่เดี๋ยวนี้ เพราะฉันไม่ได้ซาบซึ้งหรอกนะ กับการเสียสละของเธอน่ะ โยนใหม่ซะ แต่จียองนั้นกลับบอกว่าบยอกมีเหตุผลที่ต้องรอดออกไป เพื่อหาน้องกับหาแม่ แต่จียองนั้นเธอบอกว่าเธอไม่มี เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาเงินนั้นไปใช้ทำอะไร แล้วเสียงปืนปิดชีวิตของจียองก็ได้ดังขึ้น ซึ่งในตอนนั้นเองครับ ระหว่างที่อาลีกำลังเดินสำรวจไปทั่วๆนั้นตามแผนของซังอู ซังอูก็ได้หยิบลูกแก้วทั้งหมดของเขาออกมาดูครับ ปรากฏว่าในตอนนี้เขามีครบ 20 ลูกแล้ว ซึ่งเขาก็ไม่รอช้าสิครับ เอาลูกแก้วทั้งหมดยื่นให้กับจัมสูตรได้ตรวจสอบ ว่าเขาได้ลูกแก้วนั้นมาครบถ้วน โดยไม่ใช้ความรุนแรงแม้แต่น้อย นั่นหมายความว่าฉันนั้นเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ใช่แล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นแผนการของซังอูมาตั้งแต่ต้น ที่เขานั้นตั้งใจหลอกสลับเปลี่ยนถุงลูกแก้วกับอาลีตอนที่เขาทำสายห้อยคอให้ และเมื่อ 3 นาทีสุดท้ายได้มาถึง อาลีก็มาตามนัดที่ซังอูได้บอกไว้ แต่กลับไม่เจอตัวซังอูเลย อาลีก็เลยหยิบถุงลูกแก้วที่ห้อยในคอมาตรวจสอบดู ก็พบเพียงแค่ก้อนกรวด อาลีก็รู้ในทันทีครับว่าเขาโดนหลอกเข้าแล้ว ในตอนนั้นสิ่งเดียวที่อาลีทำได้ก็คือ คิดถึงครอบครัวของเขา พร้อมกับน้ำตาที่ไหลหลั่ง ก่อนที่กระสุนปืนจะบินทะลุศีรษะของเขาไปอย่างจัง อาลีถูกฆ่าตายในที่สุด ตัดกลับมาที่ฝั่งของตาลุงกับกีฮุนกันอีกครั้ง ที่ในตอนนี้คุณตาเหลือลูกแก้วเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น ในขณะที่เวลาก็ใกล้หมดลงเข้าทุกที แต่ในตอนนั้นอาการของตาลุงก็กลับมากำเริบอีก จึงทำให้เขาไม่อยากเล่นเกมอีกต่อไป เดินเพ้อไปเรื่อยอีกแล้วครับ เกี่ยวกับความหลังของตัวเองและไม่ยอมเล่นเกมต่อให้จบ จนกีฮุนที่เดินตามไปเรื่อยก็เริ่มจะทนไม่ไหว เพราะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว เขาจึงตะคอกใส่คุณตาด้วยความโมโห คุณตาก็เลยตอบกลับไปว่าถ้างั้น เรามาเล่นเกมกันอีกครั้งแบบยุติธรรมกันดีไหม โดยต่างฝ่ายต่างต้องเดิมพันด้วยลูกแก้วทั้งหมดที่ตนเองมี แน่นอนครับว่าพระเอกนั้นไม่ยอม ก็คุณตามี1ลูก ส่วนผมมีตั้ง 19 ลูก ผมก็เสียเปรียบดี แบบนี้มันจะยุติธรรมได้ไงกันวะ คุณตาจึงสวนกลับไปอย่างจุกๆครับว่า แล้วการที่นายมาหลอกฉันทำให้ฉันนั้นแพ้เกมไปเรื่อยจนเหลือแค่ลูกเดียวเนี่ย แบบนี้มันเรียกว่ายุติธรรมหรือไง แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณตาแกล้งสมองเสื่อมมาโดยตลอดครับทำเอาซะพระเอกของเราเนี่ยไปต่อไม่เป็นกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณตาก็ยอมยกลูกแก้วลูกนั้นให้กับพระเอกไปแบบฟรีๆ โดยคุณตาให้เหตุผลว่าก็เพราะเราทั้งคู่น่ะเป็นกันบูของกันและกันไง ที่คอยแบ่งปันและช่วยเหลือกันในยามยากลำบาก คุณตาจึงไปขอคนที่ต้องเสียสละ และให้พระเอกนั้นได้มีชีวิตอยู่ต่อไป และก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงคุณตาได้ขอบใจพระเอกที่ดูแลเขาเสมอมา ขอบคุณจริงๆนะกีฮุนสำหรับทุกอย่าง และทั้งคู่นั้นก็กอดกันด้วยน้ำตาครับ ซึ่งก่อนที่คุณตาจะถูกยิงนั้น เขาได้บอกชื่อให้กับกีฮุนได้รู้จัก ว่าเขานั้นมีชื่อว่าอิวนัมโอ แล้วกีฮุนก็เดินจากไป เพราะเขาไม่อยากเห็นภาพที่คุณตานั้นถูกยิงต่อหน้าเขา แล้วเสียงปืนกระบอกนั้นก็ได้ดังขึ้น และมันจะกังวานในหัวของกีฮุนนั้นไปตลอดกาลและเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับบอกได้ว่าเกมในรอบนี้อาจจะไม่ได้ตื่นเต้น หรือลุ้นระทึกมากเท่าไหร่เหมือนกับเกมอื่นๆที่ผ่านมา แต่ก็ทำลายความรู้สึกของคนดูไปไม่น้อยครับ ที่ในตอนนี้นั้นเราได้เสียตัวละครสำคัญๆของเรื่องไปหลายคนเลยในเพียงแค่ตอนเดียว ไม่ว่าจะเป็นตาลุงที่สุดแสนจะใจดี อาลีที่นิสัยโคตรจะน่ารัก และจียองที่เราเพิ่งจะรู้จัก แต่พวกเขาก็ต้องมาจากไปเสียก่อน และตอนนี้น่าจะเหลือผู้เล่นอีกเพียงไม่ถึง 20 คนแล้วเท่านั้น กับเกมที่เหลืออีกเพียงแค่ 2 เกม กับเงินรางวัลจำนวน 1,200 ล้านบาท ก็จะเป็นของพวกเขาแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไปในตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพราะพวกเราลงคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ